สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับเว็บไซต์ Bootstrap ที่สร้างโดย Bootstrap Template นะคะในโปรแกรม Adobe Dreamweaver นะคะ ทีนี้นะคะเราได้ template Bootstrap แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีภาพที่เป็น Photo Slide นะคะ ในการสร้าง Photo Slide นะคะ จะสร้างในส่วน Header นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหัวนะคะของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะต้องลบอันนี้ออกก่อนนะคะ เราจะเอาอันนี้ออกนะคะ ก็ จะเป็น Photo Slide ที่อยู่ถัดลงมาจาก Navbar นะคะ แล้วก็ลบอันนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เลือก div จำ เอ่อ jump button นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ delete นะคะ แล้วก็ save all ก่อนนะคะ อัปเดตลิงก์ โอเค ต่อมานะคะ เราก็คลิกที่ body นะคะ ใน ดอม นะคะ เพื่อที่เราจะทำภาพ Photo Slide นะคะ แล้วก็ไปเลือกอันนี้นะคะ เลือกอันนี้นะคะ เป็น เป็น เอ่อ Carousel นะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะปรากฏ template นะคะ เป็น template สำหรับ Photo Slide นะคะ แต่ว่ายังไม่เรียงนะคะ เนื่องจากว่ามาอยู่ข้างบน Navbar นะคะ ก็เราก็จัดการตรง ดอม ได้เลยนะคะ ให้มันมาอยู่ข้างล่าง Navbar ก็เลือกคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลาก ลากให้มาอยู่ข้างล่าง Navbar นะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save All ค่ะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยว เอ่อ ปิดอันเก่าก่อนนะคะ ก็ refresh ดูซิว่า สไล สไลด์นะคะทำงานหรือเปล่านะคะ โอเค มันจะเลื่อนจาก เอ่อ ขวานะคะ แล้วก็ไปซ้ายนะคะ รูปจะโผล่มาทางขวานะคะ แล้วก็สไลด์ไปซ้ายนะคะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนรูปกันนะคะ การเปลี่ยนรูปนะคะ เราจะเลือกที่ div carousel ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องคลิกลูกศรตรงนี้นะคะ ให้กดลงมานะคะ ให้ ให้มาดูด้านในของมันนะคะว่าเปลี่ยนอันไหนได้บ้างนะคะ ส่วนรูปภาพจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือก นี้นะคะ จะอยู่ที่ img นะคะ คลิกที่แท็ก img อันนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกที่ property panel นะคะ แล้วก็คลิก โฟลเดอร์ icon folder นะคะ ก็เลือกรูปที่เราต้องการใส่ทำ Photo Slide นะคะ รูปที่ หนึ่ง ต่อมานะคะ ต่อมารูปที่ สอง นะคะ เราก็จะทำเหมือนกับรูปที่ หนึ่ง แล้วก็ เก็บก่อนนะคะ แล้วก็รูปที่ สอง อันนี้ เอ่อ รูปที่ สาม แล้วนะคะ เมื่อกี้รูปที่ สอง แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เลือกรูป โอเค ทีนี้ครบ สาม รูปแล้วนะคะ ก็ไฟล์แล้วก็ Save All แล้วเราก็มาดู มาดูในนี้นะคะว่าเปลี่ยนไหม โอเค ตอนนี้รูปเปลี่ยนแล้ว ทีนี้เนี่ยรูปอะ ขนาดเล็กหรือใหญ่ เอ่อ ใน Bootstrap ก็จะปรับขนาดให้เป็น Responsive หมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมันใน template นะคะ เอ่อ จะเป็นโค้ด Responsive หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ารูปมันสไลด์ให้หรือเปล่า โอเค รูปมันสไลด์ให้นะคะ ในการลดขนาดรูปนะคะ ก็สามารถลดได้ ถ้าอันนี้ใหญ่ไปนะคะ เราก็ต้องเพิ่ม เอ่อ อาจจะเป็นใช้ Photoshop นะคะ มา die cut รูปภาพก็ได้ค่ะ อันนี้ก็พอคร่าวๆนะคะสำหรับการเปลี่ยน Photo Slide นะคะ ด้วย Adobe Dreamweaver นะคะสำหรับการทำเว็บไซต์ Bootstrap ด้วย Template Bootstrap นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันนะคะที่อยู่ใน Bootstrap Component นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เป็นการสร้าง Photo Slide ที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะคะ แต่ว่าใช้ Bootstrap Component นะคะในการสร้างขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ